ทำรากฟันเทียม 10 ซี่เนี่ยต้องมาเจอหมอทั้งหมดกี่ครั้งนะคะ เคสนี้คนไข้อยู่เมืองนอกค่ะ บ้านที่เมืองไทยอยู่ที่เชียงราย มาทั้งหมด 3 ครั้ง ครั้งแรกเนี่ยมาหาหมอยังไม่ได้ถอนฟัน แต่ถ้าใครที่อยู่ไกลๆมากๆอ่ะอยากได้ปักเลย แนะนำว่าให้ถอนมาก่อนนะคะ สัก 2 เดือนอ่ะก็ค่อยกลับมาเจอหมอ เคสนี้หมอก็เลยถอนแล้วก็ปักรากเทียมทั้งหมดมี 10 ซี่นะคะ ที่ทำรากเทียมไป แต่ว่ามีซี่หนึ่งที่ถอนแล้วยังปักไม่ได้ค่ะ เราก็เลยทิ้งไว้ก่อน และพอครบกำหนดกลับมา แต่เคสนี้หมอจำไม่ได้ว่าน่าจะเลยกำหนดนะ ส่วนใหญ่คนไข้ที่อยู่เมืองนอกก็จะไม่ได้มาตรงแบบ 3 เดือน 4 เดือน 5 เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะมาแบบ 6 เดือนหรือไม่ก็ 1 ปี ซึ่งก็โอเคไม่มีปัญหาอะไรค่ะ พอกลับมาเนี่ยเราก็พิมพ์ปาก หลังจากที่พิมพ์ปากไปอีก 2 อาทิตย์คือคนไข้ก็มาใส่เสร็จก็ได้แบบนี้เลยค่ะ ในระหว่างที่คนไข้กลับไปอยู่เมืองนอกเนี่ยเขาใส่ฟันปลอมถอดได้ที่เป็นชิ้นนี้นะคะ ซึ่งบังแค่ฟันหน้าเท่านั้น ตำแหน่งฟันหลังไม่ได้ใส่นะ เพราะว่าถ้าเกิดใส่ไปเดี๋ยวจะกระแทกรากเทียมแล้วทำให้รากเทียมหลุดค่ะ เคสนี้พอใส่เสร็จคนไข้บอกว่าเดี๋ยวอีก 2 ปีอาจจะมีโอกาสได้กลับไทยจะมาทำซี่ที่เหลืออีก 1 ซี่